สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเชียงใหม่ สภาอุตสาหกรรมธุรกิจจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จัดแต่งเป็นริ้วขบวนที่งดงามเลยนะครับ บ่งบอกของสถานที่ท่องเที่ยวของเชียงใหม่บ้านเฮานะครับ มีหลากหลายทางธรรมชาติโดยนะครับ จะเดินทางมาทางใดก็สะดวกนะครับ ทางเครื่องบินกา ทางรถกา หรือว่าจะเป็นในส่วนของทางรถไฟแล้วมาแน่นะครับ ต่อไปทางหน้าถ้าเกิดว่ามีรถไฟความเร็วสูงก็จะทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาทางบ้านเฮานักยิ่งขึ้นแหมนะครับ เพราะว่าจะสะดวกสบายกว่าเนาะ เครื่องบินไวยตึกอะแต่ว่ากว่าจะเดินทางกว่าจะไปนั่งรอแหมเนี่ยมันเมินนะครับ ถ้าเป็นรถไฟความเร็วสูงนี่ขึ้นกันกับบึงมาได้เลยนะครับ
เอาขึ้นไปก็บึ้งมากับเจ้า
<laughs> ใช่ครับ
จะขับอยู่คนเดียวเปิ้นเหมือนมีคนขับก้าเนาะ
อ่า บ่ต้องไปเช็คอินเมินนะครับ
มาเลย เจ้า อ่าเสียงเจ้า
ต่อไปนะครับเขาได้ยินเสียงมาแล้วนะครับ
เออมาละเสียงมาแล้ว
สำหรับวงโยธวาทิตของโรงเรียนพระหฤทัยนะครับ
ป้ายก็มาโดย โอ้มันมีป้ายคำขวัญในอย่างของเปิ้นจัดนักนะเจ้า น่าสนใจก็เดี๋ยวข้าเจ้าก็จะถือโอกาส บอกเล่าเก้าสิบเกี่ยวกับโรงเรียนพระฤทัยนะเจ้า
ครับ
สำหรับโรงเรียนพระฤทัยเฮาเนี่ย เริ่มก่อตั้งวงโยธวาทิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก แล้วนะเจ้า
ครับ
มันมีระดับความสามารถ มันเคยไปร่วมงานเมืองนอกมาแล้ว Rose Parade นะเจ้า ไปกับวงโยธวาทิตของเฮียนมงฟอร์ด และวงโยธวาทิตของโรงเรียนอัสสัมชัญลำปาง ที่เมืองพาซาดีนารัฐแคลิฟอร์เนีย ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วเปิ้นก็ได้รับรางวัลเหรียญเงินตอย จากการประกวดวงโยธวาทิตนักเรียนนักศึกษา ชิงถ้วยพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่สนามสุพัชลาไสยกรุงเทพ และเปิ้นก็ได้รับรางวัลคทากรยอดเยี่ยม
โอ
ประจำปี
้
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เจเนอร์คทากรของเปิ้นนะเจ้า
ครับครับ
ผู้ควบคุมวงก็คือมาสเตอร์เอกรักษ์ถนอมรักษ์นะเจ้า
ครับ
Ladies and gentlemen, here is Sacred Heart College. Sacred Heart Band was established in nineteen eighty-seven, participated in the Rose Parade at Pasadena, California, United States of America. The band received silver medal in the Royal Cup Concert and Marching Contest Student Band King's Cup, and from the Royal Highness Princess Maha Chakri Sirindhorn at National Stadium in Bangkok. มันก็มีรางวัลการันตีไว้นะเจ้า
ครับน่ายกย่องชื่นชมและก็ยินดีตยนะครับสำหรับวงโยธวาทิตของโรงเรียนพระหฤทัยนะครับ โอ้ พอไปตอนนี้เนี่ยนะครับตังปู้ในบนถนนสายต้าแปนี่นะก็จะหันนักท่องเที่ยวนะครับ และก็ขบวนของเขายาวไปขนาดเลยนะครับ อันนี้ต้องเรียกว่าหลายแสนคนเลย ตั้งแต่จุดนี้ไปจนถึงสวนสาธารณะหนองบัวขาดนะครับ ที่นักท่องเที่ยวและกระจายเชียงใหม่เปิ้ลเฝ้าชมความงดงามของขบวนรถบุพชาตินะครับ
เจ้าขบวนที่หนึ่งที่สองไปถึงบูธแล้วนะเจ้า
ครับ
ขบวนที่สองของเรายังอยู่นี่อยู่นะเจ้า
ครับและขบวนที่กำลังเคลื่อนเข้าสู่บริเวณประรำพิธีนี้นะครับ ก็คือขบวนรถบุพชาติของอำเภอดอยหล่ออำเภอสะเมิงอำเภอแม่แจ่มและอำเภอกัลยาณิวัฒนาครับ ชื่อขบวน